วงจันทร์ให้มองเห็นเป็นจุดเล็กๆสีออก
อ่า
ม่วงๆหรือสีตลัวๆจะอยู่ใกล้
อยู่ไกลๆนิดนึงก็คือดาวเสาร์นั่นเองสังเกตพระจันทร์ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็มีดาวเล็กๆนั่นคือดาวเสาร์ค่ะ
นะครับ ถูกต้องแล้วก็มองทางทิศตะวันตกทิศตะวันตกก็คือไอ้ราศีมีนราศีมีน
อ่า ราศีมีนค่ะ
จะเห็นดาวมฤตยูซึ่งไกลลิบผมก็พูดไปงั้นมองไม่เห็นหรอกเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
ไกลมากอาจารย์ค่ะ
นะครับจะอยู่ไกลสุดออกไปจากดาวดวงระบบสุริยะจักรวาลดวงที่8 ต่อจากดาวเสาร์ไปนะครับดาวเสาร์จะเป็นดาวมฤตยูแล้วก็เนปจูนนะครับเพราะนั้นส่องตรงข้ามเขาบอกอยากศึกษาเรื่องโหราศาสตร์เรื่องราศีก็ดูได้เลยนะครับจันทร์เนี่ยยกขึ้นสู่ราศีกันก็คือหมายความว่าตอนใกล้พระอาทิตย์จะตกเนี่ย
อืม
ราศีกันเนี่ยจะขึ้นที่ตรงขอบของโลก ขอบท้องฟ้าทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็จะมีดาวเสาร์ตัวนั้นอยู่นะครับแล้วเราก็ดูต่อไปอีก
อืม ค่ะ
ภพที่อยู่บนหัวเราก็คือเยื้องขึ้นไปด้านหลังนะครับตรงนี้ไอ้ตรงที่อยู่ด้านหน้าเราจะเห็นว่าไอ้ดาวที่อยู่ด้านหลังของอันเนี้ยมันยังไม่โผล่นะ
ค่ะ
ครับมันยังไม่โผล่เพราะนั้นแสดงว่าถ้าดาวจันทร์ยกขึ้นมามากสูงขึ้นเรื่อยปุ๊บดาวอังคารก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากขอบโลกนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าเมื่อเราดูจะเห็นว่าดวงอาทิตย์นุ่น อยู่ดาวศุกร์อยู่ด้านหน้าอาทิตย์ดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภอยู่ด้านหน้าก็แสดงว่าคุณจะเห็นดาวศุกร์ได้ต่อเมื่อตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นดาวศุกร์จะโผล่ขึ้นมาก่อนเพราะเราโลกมันดาวมันโคจรย้อนจักรราศีนะครับเพราะนั้นเกี่ยวกับเรื่องการดูจักรราศีหรือดวงดาวเราก็ดูตำแหน่งของในจักรราศีนี้ได้เลยนะครับว่านั่นคือราศีอะไรดาวอะไรขึ้นตรงไหนอยู่ตรงไหนมอง
ค่ะ ดูบนท้องฟ้าเลยเราจะเห็นดาวเสาร์กัน
นะครับเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นว่ามีเหตุการณ์ปรากฏธรรมชาติจันทร์ยิ้ม
พระจันทร์ยิ้มมีอยู่วันหนึ่ง
นะครับก็คือมีดาวจันทร์กับดาวศุกร์อยู่ในราศีเดียวกัน
ดาวศุกร์ อยู่ขนาด
แล้วก็มีดาวจันทร์ขึ้นเป็นข้างขึ้นเดือนหงายข้างแรมเดือนคว่ำแสดงว่าเป็นข้างขึ้น
อ่า ข้างขึ้นเดือนหงาย
ข้างขึ้นสังเกตดูพระจันทร์จะขึ้นทางทิศตะวันตก
ค่ะ
ข้างขึ้นนะขึ้นจะค่อยๆขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นมาตรงเต็มเต็มเต็มแล้วมันก็จะมาอยู่ทางทิศตะวันออกคือเพนนะครับถ้าข้างแรมเนี่ยจะเริ่มดับตั้งแต่ทิศตะวันออกไล่มาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมาดีมันข้างขึ้นมันก็ไปอยู่ใกล้กันดาวสามราศีเลยเกิดจันทร์ยิ้ม็
ค่ะ อยู่ระดับเดียวกันก็คือเป นพระจันทร์ยิ้มนะคะ
นะครับพอต่อไปก็เป็นจันทร์เศร้า
จันทร์ยิ้มวันนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองก็ปกติดีค่ะ
ครับเพราะนั้นนี่คืออิทธิพลของการใช้ดวงดาวจักรราศีดาวเนี่ยมีอยู่7ดวงที่มองเห็นด้วยตาเปล่า
ดาวอะไรบ้างอาจารย์มองเห็นด้วยตาเปล่า
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้นมันอยู่นะครับก็หมายถึงมีอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเพราะฉะนั้นดาวที่เห็นด้วยตัวเปล่านี่แหละจึงเอามาเป็นที่กำหนดของการดูดวงชะตาชีวิตของตัวบุคคล
การพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ดวงดาวนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ศาสตร์ต่างๆที่เราพูด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
นะครับที่เรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยนะ
ฮวงจุ้ยค่ะ
ฮวงจุ้ยเขามี5ธาตุ
มีธาตุ
ธาตุอะไร
จำได้ธาตุไม้ธาตุทองธาตุไฟ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดิน ห้าธาตุ
จะเหมือนกับของเราอยู่สามธาตุคือดินน้ำแล้วก็ไฟ
น้ำแล้วไฟ
ของเขาจะมีไม้กับทองขึ้นมา
ไม้กระทองเราไม่มีไม้กระทอง
เพราะนั้นเราไม่มีไม้ไม่มีทองเราก็เลยไม่มีอะไรจะกินเพราะทองก็หมด
ใช่เพราะฉะนั้น คนไทยก็เลยไม่ได้ขายทองเป็นคนจีนไปเนาะ
ใช่ใช่
มีเจ้าของร้านทองเห็นไหม
คิดได้ไงวะเนี่ย
อ่า
นะครับเพราะนั้นเจ้
ก็จริงๆอะถ้าทองคนจีนนะขายทองมีคนไทยขายทองไหมขายแต่ไม่เจริญไม่รุ่งอ่า
มี อ๋อขายฮะทองม้วนฮะ
อ๋อ <laughs> ขายอยู่หน้าวัดอาจารย์
คนไทยขาย ขายทองม้วนอยู่ เพราะนั้นจะเห็นว่าเกี่ยวกับการศาสตร์ของคนจีนกับของคนไทยเนี่ยจะต่างกันเพราะถามว่าทำไมถึงต่างบอกแล้วว่านิสัยของคนไทยคนจีนก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ เออ ก็ต่างกันภูมิประเทศก็ต่างกัน
ภูมิประเทศก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่ทีนี้เราก็การปรับคือการที่การแก้ของศาสตร์ฮวงจุ้ยนั่นน่ะเขาจะแก้ทิศทางลม
พลังใช้พลัง
ที่อาจารย์นนท์บอกไงทิศทางลมเราก็ลองไปปรับใช้กันแล้วที่จังหวัดแพร่นั่นไง
อ่า อ่า
ลองว่าเพราะด้านหลังของปั๊มอ่ะ ป่าครับป่ากั้นเลยแล้วยังมีลำธารน้ำเน่าอยู่ด้านหลัง
มีป่าแล้วก็มีร้านบังค่ะ
เห็นเขาบอกว่าถ้ามีน้ำเน่าอยู่เหมาะกับการเปิดพับเปิดบาร์เปิดสถานเริงรม
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นต้องปรับน้ำเนี่ยให้ใสถ้าจะทำ เรื่องอาหารนะคะแต่ว่า
เพราะเขาบอกว่าถ้าเป็นศาสตร์ของคนไทยหรือว่าของอะไรจริงเขาบอกน้ำเนี่ยคือเงิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าน้ำไหลดีเงินก็ไหลดี
ดาวจันทร์ไงเงินไงอาจารย์
ใช่เนาะ
ดาวศุกร์ก็น้ำนะเงินเหมือนกันอาจารย์
แล้วตรงนี้ถ้าเขาถึงบอกว่าห้ามอะไรนะตั้งน้ำอยู่ใกล้เตาไฟ
ใช
เขาบอกว่าทำให้การเงินการทองเดียวไม่รู้ดิอันนี้ต้องให้ผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์นงเข้ามาพูดนั่นเราไม่เก่งฮวงจุ้ยเราเก่งฮวงซุย
่ น้ำกับไฟ อืม นั่นน่ะสิอาจารย์ฮงซุย
ไปดูเขาอย่างเดียว
อ้าวฮงซุยก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะศาสตร์ในการตั้งฮงซุยอาจารย์นะคะ
ไปตั้ง แต่ของผมไม่ได้ตั้งฮวงจุ้ยแต่ผมไปตั้งโน่นศาลพระภูมิศาลพระภูมิ
อ๋อ เอออาจารย์รับทำพิธีกรรมเนี่ยตั้งศาลด้วย
ศาลเจ้าที่ ตอนนี้มีคนติดต่อมาอีกแล้ว
อ่า
นะครับสองติดต่อแล้วนะครับว่าให้ไปตั้งศาลพระภูมิเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์นนท์อาจารย์เอนี่ไปด้วย
ที่ไหนคะวัดไหนคะอาจารย์
โน่นไปตรง อะไรเขาเรียกว่าสาธุประดิษฐ์
อ๋อนะคะ
นะครับวันที่2 พฤษ2 เมษา
ค่ะ
วันนี้วันที่ไหนเนี่ย
โอ้20 กว่าแล้วอาจารย์เลยแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อ
<laughs> อาจารย์ตื่นตื่นตื่น
นะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะให้ไปดูสถานที่เพราะนั้นเดี๋ยวก็
ค่ะก็คืออาจารย์ส่วนมากไปงานกุศลทั้งนั้นนะคะอาจารย์ไม่ได้
เคยไม่กุศลนะงานนี้รับจ็อบแล้วนะครับว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าช่วงของเบรกที่2 จะมี
เบรกที่สอง
ระ รับเชิญ
อาจารย์รับเชิญนะคะ
เขาบอกว่าอาจารย์ท่านนี้หน้าเหมือนใครวะ
นพอะไรนะ
พระพล
พาลพล
ก็กล่าวว่าเดี๋ยว ถ่าย7ตัวเสร็จร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเอาเพลงเข้ามาก่อนอาจารย์
นะครับเพราะงั้นจะเห็นว่าหน้าตาคล้ายจริงไหมและทายเลข7ตัวเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะได้พบตัวจริงเสียงจริง
<laughs> ค่ะ
อาจารย์คนนี้เป็นเจ้าของดูแลเว็บด้วยนะ
เขาจะเป็น
ดูแลเว็บเขาเรียกอะไรเป็นอะไร webmaster
webmaster ค่ะเขาจะดูแลเรื่องเว็บไซต์ของ masteryak.net ของอาจารย์ยักษ์เนี่ยค่ะ
นะครับก็ช่วยกันดูแลด้วยตอบด้วยนะครับให้เข้าไปตอบดวงในนั้นด้วยนะครับแล้วมาดูว่าการตอบออกอากาศนะครับความรู้กับการตอบนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราพักจากเบรกนี้แล้วเดี๋ยวจะได้พบตัวจริงเสียงจริงนะครับก็พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงที่2มาเจอกับอาจารย์
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เอหรืออาจารย์พลพล
เออาจารย์เอค่ะ ค่ะ
2นะครับพักสักครู่ครับ
<laughs> ค่ะ